สวัสดีครับพี่น้อง นะครับพอกับช่องเนติ Channel คือเก่านะครับผม มื้อนี้นะครับอยู่ในครัวนะพี่น้องครัวแบบบ้านๆนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครัว <laughs> เป็นนะพี่น้อง นะครับ เตาถ่านนะครับผม มื้อนี้เขาครัวเฮ็ดนะครับให้พี่น้องได้เบิ้ง ครัวที่เฮ็ดกับเขาวนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูนะครับมา เฮ็ดสู่พี่สู่น้องนะครับ เบิ้งค่ะ เอากินนะครับพี่น้องครับเป็น ปลาเก๋านะครับพี่น้อง เพิ่งซื้อมานะครับ ปลาเก๋า เก๋าลายนะครับ กิโลกว่าได้สองตัวนะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ เพื่อพี่น้องอยากไปซื้อนะครับน้ำห่างนะครับ นี่ผมเลือกมาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งก่อน กล้องกระสั้นเพราะกล้องนะครับพี่น้องครับนี่ ปลาเก๋าลายครับ มันก็สดได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องนะครับส่วนจะมาถึง บ้านเฮานะครับผม เพิ่นว่าให้เบิ้งตาใสๆว่าซั่นพี่น้อง จัก มันก็ใสซ้ำนี่แหละครับนี่ตัวหนึ่งนะครับนี่สองตัว ปลาเก๋าลายครับผมเอามาเฮ็ดต้ม สิลองเห็นต้มสมนะครับหรือว่าต้มยำนะครับผมเป็นอ่าใส่ใบบักขามอ่อนนะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวต้องคอย อ่าเบิ้งนะครับการเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับล่างเจ็ดนะพี่น้องนี่ตัวนี้ไข่ครับพี่น้องครับ นี่ไข่ สองตัวครับ ต้มเป็นโตเลยครับบ่หั่นนะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวบังจักหน่อย บังได้ตรงเลยครับ บังได้ตรง เขียงว่าต้องนะ ครับ บังอ่ะไล่ขวางได้พี่น้องนะครับ นะครับเครื่องเทศนะพี่น้องข่าเผานะพี่น้องนะครับพริก นะครับดิบ ทุบนะครับตะไคร้นะครับมะเขือ เทศแล้วก็ ใบมะขามอ่อนครับ มะขามเปลือกนะพี่น้องพอดีใบมะขามอ่อนมัน แม่งกินหมดนะครับได้ซ้ำนี่เนาะ ก็เลยเอามะขามเปียกนะครับ มาแทนนะพี่น้องนะนะครับ เดี๋ยวเอาลงเลยครับลงหม้อเลย ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับบ่ต้องอีหยังเดี๋ยวครับง่ายๆไปเลยครับ นี่ข่าตะไคร้อีหยังนี่เอาลงไปรวด รอหม้อเดือดแล้วก็เอาปลาลงนะพี่น้องครับผมรออีกจักหน้อยก่อนครับให้หม้อเดือดก่อน ครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับผม นี่ นะครับ ใส่ปลาเลยครับนี่ ปิดครับเรียบร้อยครับวันนี้ ฝาปิดแล้วก็รอเวลานะครับผม แล้วก็ปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะ ครับใส่เกลือลงไปครับ เกลือ ผงนัวครับ ผง ปรุงรสนะพี่น้องนะครับใส่ลงไปครับ น้ำปลาครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับพอดีนะครับเผ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะครับต้มส้มปลาเก๋าพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวจะตัก ใส่ถาดให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ต้มเป็นโตนะพี่น้องนะครับ เลย แซ่บๆครับพี่น้อง แก้วไหมครับพี่น้อง ตุยข้ามเขายังไงกัน นะครับ เดี๋ยวเอาเหนียวออกก่อนบัง เราซีมเบิ้งครับเป็นไง อืมมันไม่ครับ สดสด แก้วมากกันพี่น้องไม่เห็น ตุยแก้ว สดน้ำไหม แก้วกัน ตุ้ยเข้าไป ทำคำง่ายๆเจ้าพริกดิบ อืม ก็เผ็ดเพิ่มไปเลย แก้วพริกผงอ่ะพี่น้อง ร้อน ให้บวงง่ายๆพี่น้องสะใจ อืม บักขาม ข้าเผาครับ พริกเป็นนั่นทุบเอาครับ เอาพริกทุบเอา ให้เป็นลูกโดดน้ำ อืมสองมือ เขาคำยังไง ดูเหรอ เกลือเกลือเกลือเทศน้ำพี่น้อง ห่อน เป่าลงหน่อย อืม เนี่ยตัวนี้ เนื้อยังแน่นๆเด้งๆอยู่ครับ โอ้แซ่บพี่น้อง นี่หยังนะพุ่งเนาะ อืม เป็นโตแล้ว หนังมันพร้อมพี่น้อง โอ้เกือบกระดูก <laughs> ก้าง ข้างปลา ตุยแก้ว สดน้ำลูกโดดเข้าไป พริก สองเม็ดน้ำเลย ว้าวเผ็ดเลยพี่น้อง ลูกโดดเข้าไป กลับด้านกลับด้าน มีไข่บ่ กำลังไข่ครับไข่หน่อยๆ ครับครับ ขออภัยด้วยพี่น้อง ตัวนี้นี่แก้วครับตัวนี้ ดูดนิ้วเหรอ ว้า <laughs> ทั้งกินทั้งไห้คือเก่านะผม เผ็ด เริ่มกัง อืม แก้วแห้งไปน้อง ใส่น้ำลงไป เติมน้ำปลาจักหน่อย คน ตุ้ยเข้าไปมัน ก็ก่อนอื่นกะ เนตินะครับ Channel กะ ขอบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ ให้การติดตามนะครับให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ พี่น้องครับ กะสิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง คือสิ พี่น้องเขามาเบิ่งก็คือสิได้รับกำลังใจจากพี่น้องอยู่เนาะครับ ค่อยๆเพ่นค่อยๆไปนะครับ ช่องน้อยๆเนาะพี่น้อง นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผม คลิปนี้กัน ถูกใจนะครับ กับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับผม สวัสดีครับ